สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอาทิตย์วันหยุดสบายๆนะครับ ร้านบีบีกันอุบลก็ มีปืนสั้นแบลงกันมารีวิวอัปเดตนะครับ เป็นงานของ BLOW BLOW เข้ามา สอง รุ่นนะครับ BLOW ที อาร์ หนึ่งสี่ แล้วก็ BLOW เอฟ เก้าสอง ตัวนี้เป็น ที อาร์ หนึ่งสี่ นะครับ เดี๋ยวจะรีวิว เอฟ เก้าสอง อีกครั้งหนึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ มันถ้า สองรุ่นพร้อมกันมันจะยาวไปนะครับ ตัวนี้ถามหากันเยอะมากนะครับปีก่อนผมเคยนำมารีวิวแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นเขา BLOW ที อาร์ หนึ่งสี่ นะครับ ตัว ปืนทำแบบเลียนแบบปืนจริง Beretta พี เอ็กซ์ โฟร์ นะฮะ ก็ หมดแล้วก็ขาดตลาดไป พักใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว เข้ามาในโควต้าปีสุดท้ายนะครับ โควต้าของปีก่อนนะฮะ ก็ โควต้าการนำเข้าปืนแบลงกันก็ทยอยหมดปีนี้นะฮะ ปีหน้าถ้า รัฐบาลยังไม่อนุญาตก็จะมีผลกระทบแน่ๆก็คือแพงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ แพงขึ้นแน่ๆนะครับ ตัว ปืนแบลงกันเนาะต่อไปนี้ แต่กระสุนไม่ต้องห่วงครับ คนที่ ซื้อแบลงกันไว้แล้ว มีปืนแบลงกันอยู่แล้ว กระสุนก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ การนำเข้ามันคนละแบบกันนะครับ แบลงกันนี่กระสุนนี่เป็น ในรูปแบบดอกไม้เพลิงนะฮะ อ่ะมา unbox กันเลยนะครับ ตัวกล่องเขาจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ มียี่ห้อ BLOW นี่กับกับด้านนะครับ <laughs> นี่นะฮะ ประมาณนี้ ในกล่องก็ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ BLOW ที อาร์ หนึ่งสี่ Auto แคลเก้า มม สิบสี่บวกหนึ่งโหลด Made in ตุรกี แมกกาซีนบรรจุกระสุนได้ สิบสี่ นัดบวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอกับ คู่มือแผ่นพับนี่นะฮะ มี ปืนของโบหลายๆรุ่นหนานะครับ เอาไว้ดูกันนะครับ ในกล่องก็มี ตัวปืนนะครับ มีถุงซีลมาแบบนี้นะครับ แมกกาซีนสำรอง ตัวนี้แม็กที่ตัวปืนหนึ่งแม็กสำรองหนึ่ง จุกพลุแสงแส้ทำความสะอาดนะครับ ที่ ให้มาในกล่อง ก็จะเป็นเซตแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บกล่องครับผม มาดูที่ตัวปืนกัน เดี๋ยวตัวปืนผมเช็ดน้ำมันนิดหนึ่ง อ่ะ อย่างหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู รอบๆ ตัวปืนแบลงกันก็พยายามทำแบบปืนจริงนะครับ ตัวนี้ก็ ทำแบบปืนจริง Beretta พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับนี่ด้านหน้าด้านในจะมีแกนเหล็กขวางกั้นไว้อยู่แบบนี้นะฮะ blank gun จัดอยู่ในหมวดหมู่สิ่งเทียมอาวุธนะครับ สิ่งเทียมอาวุธ สำหรับเมืองไทยนะครับ ตามกฎหมาย ผู้ซื้อจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และต้องใช้บัตรประชาชนในการซื้อนะครับ เป็นโควต้าการนำเข้าให้อนุญาตให้นำเข้าของกรมการปกครองนะครับ กระทรวงมหาดไทย blank gun ทั่วโลกมีเล่นทั่วโลกนะครับ ที่เป็นจุกพลุแสงเขาขันเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพลุแสงยิงนะฮะ ส่วนที่บ้านเราพลุแสงห้ามนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ มาดูที่ตัวปืนกัน ตัวปืน คือปืนจริงนะโครงเป็นพลาสติกนะฮะ สไลด์เป็นเหล็ก ส่วน blank gun มีกฎข้อห้ามไว้อยู่ห้ามใช้เหล็กล้วนเหมือนปืนจริงนะฮะก็ใช้ได้ในส่วนที่ต้องใช้นะครับ ใช้เหล็ก ในส่วนที่ต้องใช้นะครับ ส่วนที่ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ อ่า blank gun ก็เลยทำเป็นโลหะ พวก zinc alloy พวกโลหะผสมนะฮะ ก็ทำเหมือนปืนจริงเลย โครงเป็นพลาสติกเหมือนกัน สไลด์ก็เป็น zinc alloy โลหะผสม แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ตัวสไลด์ด้านบนฝั่งซ้ายก็มี checker กันลื่นนะครับ เราสามารถขึ้นลำ อย่างนี้ได้นะครับ ถ้ากระสุนนัดสุดท้ายหมดแล้วดึงสไลด์ สไลด์ค้างแบบนี้ก็เพราะว่าไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ หยิบจับปืนนะครับ ก็ให้ เช็คความปลอดภัยก่อนนะครับ โดยการเช็คนี่แหละ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนี่แหละนะฮะ โอเค checker ดึงได้ทั้งหน้าและหลังนะฮะ ตรงสไลด์ฝั่งซ้ายก็บอกบอกยี่ห้อนะครับ BLOW TR สิบสี่ Auto อันนี้ก็เป็นหมายเลขประจำปืน บอกขนาดกระสุน เก้า มม พี เอ เค พี เอ เค ก็คือ กระสุน blank gun นั่นเองนะฮะ อันนี้ ถ้าเป็นปืนจริงก็เป็น safe นะครับ แต่รุ่นนี้ซ่อนความพิเศษไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยิงในกึ่งอัตโนมัติ ถ้าบิดคันตรงนี้ลงมานะฮะเหนี่ยวไกแช่ เหนี่ยวไกแช่ไว้เป็นยิงในโหมด full auto นะครับ รุ่นยิง full auto ได้นี่ผมชอบมากๆเลยครับ <laughs> ตัวไกไกปืนยิงได้ทั้งสองระบบครับ ไก double ก็เหนี่ยวไกมาเลยนะครับ double จะหนักหน่อยนี่นะครับ หนักและลึกนะฮะ นี่ซิงเกิลก็ง้างนกหรือดึงสไลด์ขึ้นลำมันจะทำให้นกง้าง ก็เหนี่ยวไกได้นะครับ อันนี้คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์นะครับยิงกระสุนนัดสุดท้ายหมดสไลด์จะค้างแบบนี้ เพื่อบอกให้รู้ว่าปืนเรากระสุนหมดแล้วนั่นเอง วิธีที่จะถนอมปืนของเราก็ดึงปลดแมกกาซีนออกมาก่อนนิดนึงนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลัง เพื่อ อย่างนี้จะดีกว่านะครับ ดีกว่า กดลงไปแบบนี้เลยนะครับ มันไม่ค่อยถนอมปืนเรานะครับ มันก็ถ้าเราทำให้มันถนอม safe ปืนเรามากที่สุดมันก็เล่นได้นานขึ้นนะครับ อันนี้คือปุ่ม สลักล็อกสำหรับถอดสไลด์เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีนแมกกาซีนก็อย่างที่แจ้งนะครับแมกกาซีนบรรจุกระสุน แบลงค์กัน ได้ เท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้แล้วสิบสี่บวกหนึ่ง โอเคนะฮะ ตามนั้น โครงไก้โค้งมนสวยงามนะครับ ใต้โครงปืน มีรางยี่สิบมิลนี่สำหรับใส่ไฟฉายเลเซอร์นะครับติด เพื่อความสวยงามนะฮะเพราะว่า blank gun ยิงแล้วมีแต่เสียงนะครับ เสียงกับแสงเนาะตัวศูนย์ตัวศูนย์ก็ให้มาในลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง blank gun ไม่ใส่ศูนย์ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ยิงใครนะครับยิงก็มีแต่เสียงกับแสง แต่เขาให้มาเพื่อความสวยงาม คันปรับโหมดมีทั้งสองฝั่งครับซ้ายขวา ก็แนะนำให้กดฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นของจริง <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมนะครับคันน็อตเสริมถ้าจะปรับโหมดก็ปรับฝั่งนี้หรือกดพร้อมๆกันอย่างนี้จะดีกว่านะครับ มันก็จะเล่นได้นานขึ้นนะครับ ตรงนี้คือขอล้างปลอกกระสุนนะฮะ ขอเกี่ยวปลอกนั่นเอง ฝั่งขวาเรียบๆไม่มีอะไร โลโก้ตัว B ก็คือ BLOW นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายกันลื่นที่สากมือดีจับถนัดพูดง่ายๆนะฮะ นี่เนาะวิธีเล่น ก็วิธีใช้งานก็ทำแบบปืนจริงเลยครับ ปลดแมกกาซีน กระสุน blank gun ที่ร้านมีอยู่สองแบบนะครับ แบบปลอกเงินและปลอกทองนะครับแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันที่ ปลอกเงินหัวมนกว่าปลอกทอง เวลาป้อนขึ้นแล้วมันจะ smooth มากกว่าแต่ ปลอกเงินเขม่าเยอะกว่านะครับ เสียงจะค่อยกว่าปลอกทองนิดนึงนะฮะก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้นะครับที่ร้านจำหน่ายที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ แถมกระสุนยี่สิบห้านัดนะครับ ต้นทุนแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเนาะ ที่ร้านผมก็มาจบที่ เจ็ดสามเก้าศูนย์ นะครับแถมยี่สิบห้านัด วิธีใช้งาน ให้นำแมกกาซีนออกมาแบบนี้ กระสุนมีขอบจานท้ายมีจานท้ายนี่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกจานท้ายตรงนี้เขาเรียกหัวกระสุนซึ่งไม่มีหัวหรอกเป็นพลาสติก แข็งๆอัดไว้นะครับ เวลายิงก็จะบานออกไม่ไม่หลุดออกไปนะ เอาจานท้ายมาวางไว้ตรงร่องกว้างๆนี้นะครับกดลงไปเลย นี่ กดใส่เข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับผมชอบสองมือ กดแล้วก็ดัน มือนี้กด มือนี้กดลงและมือนี้ดันเข้าไป เทคนิคผมนะ อ่ะลืมอีกนิดนึง อธิบายมาทั้งหมดนี้ ไม่มี safe นะครับ ปืนรุ่นนี้ไม่มี safe ถามว่าปลอดภัยไหม สำหรับผมเฉยๆนะครับมีหรือไม่มีก็ อันนี้ส่วนตัวเนาะ ปืนจริงก็ช่างผมความปลอดภัยของผมนี่ก็คือ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนี่ดีที่สุดนะครับผม ไม่ไว้ใจ safe พูดง่ายๆ <laughs> บอกตรงๆเลยนะฮะ ไอ้ประเภทขึ้นลำรถนกมีกระสุนในรังเพลิงนี่ผมไม่ชอบผมรู้สึกไม่ปลอดภัย โดยส่วนตัวนะครับ เวลา <coughs> ผมก็เล่นเล่นปืนมาค่อนข้างจะนานนิดนึง นานอยู่นะครับชอบมาตั้งแต่เด็กพูดง่ายๆในในชีวิตจริงผมไม่ขึ้นลำแบบนี้นะครับขึ้นลำรถนกนะครับเวลาจะยิง double อย่างนี้ผมผม มองว่าไม่ปลอดภัยนะครับ สำหรับผม ถ้าอันนี้ผมจะใส่กระสุนใน magazine ไว้นะครับถ้ามีเหตุหรือต้องจะต้องใช้ปืนนะครับผมจะฝึกเอาฝึกอะไรฝึกขึ้นลำ นี่ เสี้ยววิครับนี่คือมีกระสุน ก็จัดการได้เลยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับสำหรับผมเองนะ มันอาจจะใช้ไม่ได้ทุกสถานการณ์นะครับอย่างเช่นสามจังหวัดภาคใต้อย่างนี้เขาต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วมันก็คนละแบบกันเนาะอันนี้ก็คือทั่วไปธรรมดานะครับที่ผมพกผมมีผมติดตัวไว้ผมจะทำแบบนี้นะครับ ถ้ารู้สึกปลอดภัยแล้วหรือไม่มีเหตุแล้วปลดแม็ก เคลียร์ลูก เช็ค รถนก นี่คือปืน ที่ปลอดภัยสำหรับผมนะครับเทคนิคส่วนตัวของผมเองเพราะฉะนั้น safe จะมีหรือไม่มี ผมไม่ worry เลยนะครับอันนี้คือเทคนิคการใช้ปืนจริงนะครับสำหรับผมเนาะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่นานาจิตตังนะครับ โอเค วิธีใช้งานก็ตามที่แจ้งบรรจุกระสุนนะครับใส่เข้าไปในแม็กเสร็จแล้วก็เอาไว้ในตัวปืน จะยิงก็ขึ้นลำ นี่ก็คือยิงได้เลยนะครับ มีกระสุน ปรับโหมดก็ปรับตรงนี้ นี่นะ กดตรงนี้ลงแล้วเหนี่ยวไกแช่ก็เป็น full auto นะครับ เวลายิง เหนี่ยวไกไปแล้วปลอกเปล่าจะสลัดออกมาด้านข้างด้วยขอล้างปลอกดึงดึงปลอกเก่า นี่แบบนี้นะครับ นี่ แล้วสุดท้ายสไลด์ก็ค้างแบบนี้เอง ค้างเพื่อบอกว่า กระสุนหมดแล้วเด้อ ประมาณนี้ แม็กก็ให้มาสองอันถ้ายิงอย่างต่อเนื่องเราก็ปลดแม็กก็ยิงต่อได้เลยนะครับ ถ้าไม่ยิงทำไง ไม่ยิงเลิกยิงแล้ว ถ้ายิงน้อยยิงไม่มากค้างสไลด์แบบนี้ก็ได้นะครับเทคนิคผมยิงเหมือนกัน <laughs> ค้างสไลด์ก็ฉีดน้ำมันเข้าไปเลย สำหรับแบงก์กันนะฉีดเข้าไปได้เลย ฉีดให้ทั่วแล้วก็แปรงแปรงที่ฟันก็ได้แปรงที่เขาแถมมากับปืนก็ได้นะครับ ปัดจบ รถนกเคลียร์เก็บอย่างนี้นะครับคือยิงไม่เยอะยิงนัดสองนัดอย่างนี้ครับยิงกี่นัดก็ต้องล้างนะครับไม่ใช่ว่ายิง ไม่เยอะยิงนัดเดียวสองนัด ไม่ฉีดน้ำมันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะตัวแกนเหล็กข้างในมันเป็นเหล็กนะครับสนิมกินแล้วยุ่งเลยนะฮะเราก็ฉีดน้ำมันให้มัน อันนี้หน่อยนะฮะแต่ถ้าจะถอดออกล้างก็มีเทคนิคเหมือนกันครับถ้ายิงเยอะหรือเราอยากถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ การถอดของผมก็คือถอดโดยมาตรฐานทั่วไปนะครับผมไม่ตอกสลักไม่รื้อไม่ชุดลั่นกงลั่นไกออกมานะผมจะถอดออกล้างตามคู่มือ นะครับทุกคลิปที่ผมทำคือถอดออกล้างตามคู่มือที่โรงงานให้มานะฮะ น้ำมันล้างที่ร้านก็ขอขายของหน่อยมีสองแบบนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ เป็นของศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ทีบอลนะครับเจมบอลมาขายเอง เลยนะฮะอันนี้ก็ดีนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันข้น นี่ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับตัวนี้เก้าสิบบาท ตัว ดี ไอ วาย ก็ หนึ่งร้อยสามสิบตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ วิธีถอดทำความสะอาดอันดับแรกปลดแม็กนะครับจะทำอะไรกับปืนก็ปลดแม็กเช็ค นี่ไม่มีกระสุน ตามองนะครับ บิดคันตรงนี้ลงมา นี่บิดลงมาผ่านนี้แล้วก็ขยับนิดนึง ขยับดึงออกมาแบบนี้นะครับ ดึงมาได้เลยนะครับ ดึงสไลด์ จับสไลด์ดึงถอยหลังให้สุดแล้วยกขึ้น ผ่อนแรงไปด้านหน้า ชิ้นส่วนที่ ถอดทำความสะอาดก็ มีประมาณนี้ บูทตรงนี้ไม่หลุดไม่หลุดก็ไม่เป็นไร ไม่หลุดก็ไม่ต้องออก <laughs> นะครับ มันติด อ่ะก็ทำความสะอาดแค่นี้ก็พอนะครับก็โซยเลยฉีดน้ำมันล้างเข้าไปทั่วเลยฉีดเข้าไปลึกๆนะครับนี่สังเกตนี่เห็นไหมครับ เขาจะมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่นี่นะฮะ นี่นะ ถ้าเรายิงไปเยอะสักสามสี่ร้อยนัดหรือมากกว่านั้น แกนเหล็กมันอาจจะเป็นสนิมได้หรืออะไรได้แล้วก็หาเหล็กแหลมๆแยง แยงแทงให้มันทะลุ ประมาณนี้นะครับทะลุหน่อยอย่าให้มันตัน ซึ่งเวลายิงมันก็ไม่ตันเลยหรอกถ้าไม่มีอะไรไปอุดมัน แก๊สแรงดันแก๊สมันจะพุ่งดันออกไปอยู่แล้วของมันนะครับแต่ถ้ามันสนิมมากหรืออะไรเราก็แยงได้นะครับ นี่นะฮะ แบงก์กันเป็นสิ่งเทียมอาวุธอย่านำไปดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงแล้วมันระเบิดใส่หัวนะครับ ถอดแค่นี้พอนะครับอย่าไปตอกสลงสลักชุดลั่นกงลั่นไกอะไรออกมานะครับ ร้านไม่แนะนำนะครับ ผมก็ลูกค้าหลายๆคนซื้อไปแล้วไปตอก ชุดลั่นไกออกอย่างนี้ ประกอบยังไงพี่อ่าจบนะครับผม ไม่เคยรื้อบอกตรงๆนะครับ ตัวนี้ก็ฉีดล้างเลยครับขมอนจะอยู่แถวนี้นะฮะนี่แล้วก็ฉีดฉีดเสร็จแล้วก็ ผ้าเช็ด น้ำมันข้นใช้ตอนไหนใช้หล่อลื่นนะครับเวลามันเสียดสีกันมันรุดๆนี่น้ำมันข้นหยอดนิดเดียวนะครับอย่าหยอดเยอะ หยอดนิดเดียว แป๊บอย่าไปหยอดตรง ในเข็มแทงชนวนนะครับเดี๋ยวมันฝุ่นเข้าแล้วมันจะหนืดมันสับไม่แตกนะครับ <coughs> หยอดตรง ชุดไกลบ้างชุดนี้นะครับล้างนิดนึงเดี๋ยวหยอดเยอะนะครับหยอดเยอะมันเหนียว นี่น้ำมันข้น คือน้ำมันหล่อลื่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็หยอดได้นะครับถ้านี่นี่ หยอดนิดนึงนะครับอย่าเอาซะโชคมันไม่ได้ มันเหนียวนะครับ เสร็จแล้วก็ ล้างเสร็จแล้วก็ประกอบนะครับ มันจะมีบูทตรงนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ คือก็เหมือนทุกคลิปแหละครับบูทกับสปริงไกลอดก็ต้องคู่กันอยู่แล้วนะครับ <coughs> สไลด์ตรงนี้จะมีรู ก็เอาครอบตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวนิดนึงลำกล้องติดใต้โครงปืนนะครับ blank กันทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ไม่มีรุ่นไหนที่ถอดสไลด์ออกถอดลำกล้องออกจากโครงปืนนะครับ เขาก็เลยยิง หมายเลขตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะครับแล้วแต่โรงงาน แล้วแต่เจ้านะฮะ เวลาประกอบเราก็สปริงครอบตรงนี้ ประกอบก็ทวนวิธีเดิมครับ เวลากด ก็ต้องดูแท่งไกลอดด้วยนะครับ แท่งมันตรงหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงมันก็ไม่เข้า ไม่เข้าแล้วก็ขยับจนกว่ามันจะเข้านะครับ ไม้สุด ไม้สุดแล้วกดลงครับกดแล้วปล่อยนี่นะครับ สลักล็อกใส่ยังไงมันจะมีติ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ ใส่เข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วดันเข้าไป ดันเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ นี่ ดันหมุนเข้าไป อ่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ มันแข็ง เดี๋ยวแป๊บ ผมไปเอาตัวช่วยผมว่ามันไม่ปกติ นะครับปกติ ไอ้ตัว บูทนี่มันต้องออกมา พร้อมกัน นะฮะ ทำไมตัวนี้มันแข็ง นั่นนั่นไง <laughs> มันต้องหลุดออกมานะครับ <coughs> นี่นี่คือบูทบูทก็คือรองเท้า นะฮะ มันต้องหลุดออกมานะครับแบบนี้ถึงจะถูกต้อง บูทกับสปริงไกลอดต้องอยู่คู่กันแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราบิด เนี่ย บิดมันถึงมันจะได้ขยับได้เมื่อกี้มันแข็งเกินไปนะครับ เวลาประกอบก็ใส่เข้าไปแบบนี้สไลด์ครอบ วันนี้ไปยิงที่ยิงทดสอบนอกสถานที่นะครับเป็นสนามยิงปืน ไอ พี เอส ซี นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปเลย ถ้ามันไม่เข้าแล้วก็ขยับนี่ ขยับนิดนึง หาเหล็กมางัดมันครับ อย่างง่ายเลยทีนี้ โอเค เรียบร้อยถอดประกอบก็ไม่ยากครับ ถ้าทำเป็น <laughs> ไม่ใช่หรอกดูผมก็ทำได้แล้วนะครับ ถอดแค่ครั้งสองครั้งนะครับที่ร้านมีจำหน่ายอยู่ ครบเซตเลยห้าสีนะครับตัวนี้เป็นสีดำดำล้วนนะครับ นี่ พี เอ็กซ์ โฟร์ แบบเท่ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวกล้อง อ่ะ ตัวนี้ถ้าไม่ชอบ อ่าน่าจะใช้น้ำมัน น้ำยารมดำเย็นแต้มได้ให้มันจางได้นะครับ แต่อย่าไปแต้มหมายเลขประจำปืนออกนะครับ หมายเลขประจำปืนมันระบุตัวตนนะครับ คือใครซื้อใครอะไร มีอะไรเราก็จะ เอามาอ้างได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปลบลบเลขออกอย่างนี้นะไม่ไม่แนะนำนะครับ โอเค กล้องกับบอโฟกัส <laughs> ตัวนี้ก็เป็นสี สีอะไรวะ สีบรอนเงินนะครับ สไลด์ก็จะเป็นออกบรอนเงินนะฮะ ก็สวยอีกแบบนะครับ แล้วแต่ความชอบ ส่วนตัว ผมชอบ ปืนออกสี two-tone นะ นี่ก็สวยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ เป็นสีฟูมหรือสีไททันนะครับ สีไททันก็สวยไปอีกแบบ สวยตลอดแหละผม <laughs> นะฮะ สีไททัน อ่าสามแล้ว ตัวนี้สีดำดำไกทองนะครับ นี่ ตัวไกตัว คันหมุดต่างๆ ของเขาจะเป็นสีทองนะครับ นี่นะ ดำไกทอง นี่นะครับ Beretta พี เอ็กซ์ โฟร์ ปืนปืนจริง พี เอ็กซ์ โฟร์ เป็นปืน subcompact นะครับ ไม่ใช่ตัว full size นะ ตัวปืนก็จะ ประมาณ Glock สิบเก้า อย่างนี้ครับ Glock สิบเก้า เป็นปืน subcompact นะครับเป็นปืน compact พูดง่ายๆ เป็นปืนขนาด compact ไม่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มาก เหมือนตัว ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ไม่เล็กเกินไป เป็นพอดีเหมาะมือนะครับ สีสุดท้ายก็เป็นสี เงินเงา สไลด์เขาจะสีเงินเงาแบบนี้นะครับ วิ่ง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 แบบนี้เลยนะ สนใจก็ทักมาได้ครับ ซื้อเก็บได้เก็บนะครับ แบงก์กัน อนาคตมืดมน <laughs> หมดแล้วก็หมดเลยพูดง่ายๆนะครับ บางทีมันอาจจะราคา โดดไปเหมือนตอน ปืนแบงก์กันเข้ามาใหม่ๆก็ได้นะครับ ราคาพุ่งไปที่ หมื่นกว่าๆอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวไปชมคลิปการยิงทดสอบท้ายคลิปได้เลยครับผมสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ก็ แอท บี บี เครื่องหมายลบ ยู บี โอ เอ็น นั่นแหละครับ ทักไลน์มาคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับผม ไปชมคลิปยิงทดสอบได้เลยครับ ครับผมยิงทดสอบแบลงค์กัน BLOW ที อาร์ หนึ่งสี่ นะฮะ รุ่นนี้ยิง full auto ได้นะครับ เดี๋ยวยิง ทดสอบระบบกึ่งอัตโนมัติก่อนนะฮะ ต่อไปก็จะปรับโหมดเป็นยิง full ในระบบ full auto นะครับ เจ๋งมากตัวนี้เป็น BLOW TR สิบสี่ สีดำไก่ทองครับ ครับผมยิงทดสอบแบลงค์กัน BLOW TR สิบสี่ นะฮะตัวนี้เป็นสีดำไก่ทอง จะยิงให้ดูทั้งสองระบบนะครับทั้ง auto แล้วก็ full auto นะครับ ปรับโหมดกดไกแช่ full auto นะครับ ครับผมยิงทดสอบแบลงค์กัน BLOW TR สิบสี่ นะครับตัวนี้เป็นสีฟูมสวยมากนะครับ ยิง ในระบบกึ่งอัตโนมัติก่อนนะครับ บิดตัวนี้ลงมาเหนี่ยวไกแช่เป็น full auto ครับ BLOW TR สิบสี่ นะครับ